โอ้ย มันใส่มันวันหลาย <coughs>
โย โส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ สวากขาโต เยนะ ภะคะวะตา ธัมโม สุปะฏิปันโน ยัสสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ตะมะยัง ภะคะวันตัง สะธัมมัง สะสังฆัง อิเมหิ สักกาเรหิ ยะถาระหัง อาโรปิเตหิ อภิปูชยามะ สาธุโน ภันเต ภะคะวา สุจิระปะรินิพพุโตปิ ปัจฉิมาชะนะตานุกัมปะมานาสา อิเม สักกาเร ทุกขะตะปัณณาการะภูเต ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ หันทะทานิ มะยันตัง ภะคะวันตัง วาจายะ อะภิกายิตุง ปุพพภาคะนะมะกะรัญเจวะ พุทธานุสติ นะยัญจะ กะโรมะเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตัง โข ปะนะ ภะคะวันตัง เอวัง กัลยาโณ กิตติสัทโธ อะภุคคะโต อิติปิ โส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ หันทะมะยัง พุทธาภิคีติง กะโรมะเส พุทธวาระหันตะวะระตาธิคุณาภิยุตโต สุทธาภิญญาณกรุณาหิ สมาคะตะโต โพเทสิโย สุชนะตัง กะมะลัง วะโสโร วันทามะหัง ตะมะหะรัง สิระสา ชิเนนทัง พุทโธ โย สัพพะปาณินัง สะระณัง เขมะมุตตะมัง ปะฐะมานุสสะติฏฐานัง วันทามิตัง สิเรนะหัง พุทธัสสาหัสสะมิ ทาโส วะ พุทโธ เม สามิจิสโร พุทโธ ทุกขัสสะ ฆาตา จะ วิธาตา จะ หิตัสสะ เม พุทธัสสาหัง นิยาเทมิ สะรีรัญจีวิตัญจิทัง วันทันโตหัง จะริสสามิ พุทธัสเสวะ สุโพธิตัง นัตถิเม สะระณัง อัญญัง พุทโธ เม สะระณัง วะรัง เอเตนะ สัจจะวัชเชนะ วัฑฒะยัง สัตถุ สาสะเน พุทธัง เม วันทะมาเนนะ ยัง ปุญญัง ปะสุตัง อิธะ สัพเพปิ อันตะรายา เม มะเหสุง ตัสสะ เตชะสา กาเยนะ วาจายะ วะ เจตะสา วา พุทเท กุกัมมัง ปะกะตัง มะยา ยัง พุทโธ ปะฏิคคัณหะตุ อัจจะยันตัง กาลันตะเร สังวะริตุง วะ พุทเท หันทะมะยัง ธัมมานุสสะตินะยัง กะโรมะเส สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ หันทะมะยัง ธัมมาภิคิติง กะโรมาเส สวากขาตตาธิคุณโยคะวะเตนะไสยโย โย มัคคะปาคะปะริยัตติวิโมกขะเภโท ธัมโม กุโลกะปัตตนา ตถาธาริธารี วันทามหัง ตมหะ ตมะระณัง สิระ วันทามหัง ตมหารัง วรธัมมเมตัง ธัมโม โย สัพพะปาณินัง สรณัง เขมมุตตมัง ทุติยานุสติฏฐานัง วันทามิตัง สิเรนะหัง ธัมมัสสาหัสสะมิ ทาโส วะ ธัมโม เม สามิกิสโร ธัมโม ทุกขัสสะ ฆาตา จะ วิธาตา จะ หิตัสสะ เม ธัมมัสสาหัง นิยาเทมิ สะรีรัญจีวิตัญจิตัง วันทันโตหัง จริสสามิ พุทธัส ธัมมัสเสวะ สุโพธิตัง นัตถิเม สรณัง อัญญัง ธัมโม เม สรณัง วรัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ วัฑฒยัง สาธุ สาสเน ธัมมัง เม วันทะมาเนนะ ยัง ปุญญัง ปะสุตัง อิธะ สัพเพปิ อันตรายา เม มเหสุง ตัสสะ เตชะสา กาเยนะ วาจายะ วะ เจตสาวา ธัมเม กุกัมมัง ปะกะตัง มะยา ยัง ธัมโม ปะฏิคคัณหะตุ อัจจะยันตัง กาลันตะเร สังวะริตุง วะ ธัมเม หันทะมะยัง สังฆานุสตินะยัง กะโรมาเส สัทธัมมะโย สุปฏิปาติขึ้น เอาใหม่ หันทะมะยัง สังฆานุสตินะยัง กะโรมาเส สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุค Puggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va saṅgho me sāmikissaro. Saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe.
วันมันก็ใส่หลายแท้พี่น้อง ต้องมีนกตายนี่